แมวส้มตกสวรรค์ พากย์โดย Judong TV ครับ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแมวส้มตัวหนึ่ง ตกสวรรค์เพียงเพราะว่าเล่นซน และเขามีปีกแสนจะน่ารัก แล้วก็ได้มาเจอกับสิงโตเจ้าป่าตัวหนึ่งที่น่าเกรงขาม เจ้าแมวส้ม รู้เอาไว้ วันนี้คือป่าของข้า เจ้าไม่สามารถมาเป็นเจ้าป่าแบบข้าได้หรอก ด้วยความที่ว่าแมวส้มเป็นแมวที่ไร้เรียงสาจึงเข้าไปคลอเคลียกับสิงโตผู้น่าเกรงขาม ทันใดนั้น สิงโตออกอุบายให้แมวส้มไปวิ่งเล่นกับเขา <laughs> วิ่งสิ ด้วยความที่เจ้าน่ะตัวเล็กวิ่งไม่ทันข้าหรอก <laughs> รู้เอาไว้ว่าป่านี้เป็นของข้า ทันใดนั้น สิงโตพยายามจะผลักแมวส้มตกป่า แต่ด้วยความที่แมวส้มมีตาอันอ่อนหวานเลยอ้อนวอนสิงโต ทันใดนั้น สิงโตจึงนึกได้ว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืน และสำนึกผิดออกจากป่าไป แล้วก็หิวโหย จนกระทั่งแมวส้มได้เป็นราชาองค์ต่อไป นี่แหละครับ ไม่มีอะไรยั่งยืนในชีวิตจริงๆ